สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ มาพ้อมาพบกับคนเมืองศรีทางช่อง YouTube ไทสีเกด ชาแนล สวัสดีกันช่วงสิบ่ายสามโมงพี่น้อง มาเบิ่งบรรยากาศช่วงนี้ครับ เมฆก็กำลังมาครับ บรรยากาศก็แดดร่มลมตกครับ เพราะว่ามีเมฆหลาย ณ สถานการณ์ตอนนี้เนาะครับเนาะ ฝนตกทั่วถึงกันครับ สิตกแฮงตกค่อยก็อยู่ตามสถานที่นั้นๆ สำหรับมื้อแลงนี้อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง ทีมงานชาวคณะมินิคอนเสิร์ต ไปเล่นแถวเขตบางกะปิ ส่งคืนสุดท้องน้องสุดท้าย ส่งอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งกลับอีสาน เป็นคิวสุดท้ายของมินิคอนเสิร์ต หลังจากนั้นก็สิได้กลับมาพักผ่อน เตรียมเนื้อเตรียมตัว เตรียมโอกาสที่สิถ่ายทำหนังในอันดับต่อไป สำหรับเหล่าพระเอกนางเอกก็เตรียมโตเข้ายังโดม ทำการฝึกซ้อมลำเรื่องเนาะพี่น้องเนาะ เตรียมความพร้อมซ้อมกันไว้แต่เนิ่นๆ มันก็สิแก้ไขข้อบกพร่อง เพราะหลายครั้งหลายเทื่อหลายครั้งหลายคราวนี่ พี่น้องป้องปายมิตรหมอแคนแฟนหมอลำก็สิได้เห็นว่ามันขาดตกบกพร่องไปบ้าง สำหรับการลำเรื่อง การเตรียมตัวเตรียมความพร้อม มันเวลาสั้นๆ ความจำของนักแสดงแต่ละคนมันกะบ่คือกันเนาะ ถ้ามีเวลาท่องบท มีเวลาท่องกลอน มีเวลาซ้อมใส่กัน มันอุปสรรคหรือสิ่งที่มันขาดตกบกพร่อง มันก็สิลดน้อยถอยลงครับ การเตรียมตัวให้พร้อม ซักซ้อมให้ดี ท่าทีสง่า หน้าตาสุขุม อารมณ์สดชื่น นั่นคือเป็นภาคของศิลปะ นักแสดงครับ ต้องมี ศิลปินต้องมี นักแสดงต้องมี มันใช้ในบริบทเดียวกันได้ครับ เตรียมตัวให้พร้อม ซักซ้อมให้ดี กะคือจั่งที่เฮาได้เห็น มิตรหมอแคนแฟนหมอลำได้เสพได้เบิ่งนั่นล่ะครับ อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง นั่นคือเตรียมความพร้อม ซักซ้อมให้ดี ท่าทีสง่าหน้าตาสุขุมอารมณ์สดชื่น ในเมื่อขึ้นบนเวทีแล้วทิ้งความทุกข์ความยากความลำบากไว้ข้างหลังครับ ใส่เต็มที่เต็มสปีด สิบเพลงรวด นักร้องหญิงปอดพลังปอดเทอร์โบ อันดับต้นๆของประเทศไทย ช่วงนี้เบิ่งบรรยากาศครับพี่น้อง บรรยากาศกาสีร้อนอบอ้าว เบิ่งใบตองกล้วยครับ ฝนบ่ตกลงมาแฮงครับ มันก็สิเหี่ยวสิเฉาเนาะครับเนาะนี่ มันก็รู้สึกว่ามัน มันสิเหี่ยวสิเฉาครับเนี่ย ใบ ใบตองกล้วยครับเนี่ย พี่น้องสังเกตเบิ่ง มันอ่อน เนื่องจากว่าฝนมันตกลงมาบ่แฮงครับ ดิน ดินที่ปลูกกล้วยอยู่ณสถานที่แห่งนี้มันเป็นดินกรวด ดินแดงนะครับ ดินแดงก้อนกรวดก้อน อืม นั่นล่ะก้อนดินแดงนะครับ หินกรวดแดงๆอะนะ สิว่าหินแห่กับ หินกรวดหินลูกรังนั่นล่ะครับ มันเป็นพื้นหินลูกรัง กับฝนตกออกมาแฮงมันก็ไคแน่ ถ้าฝนบ่ตกมาสักมื้อสองสามมื้อนี่ไปแล้วครับ ต้นกล้วยเหี่ยวเฉาแล้ว มัน มันบ่ได้เป็นดินร่วน <laughs> บ่ได้เป็นดินร่วนครับ มันเป็นดินอันนั้น ดินแดงครับ ดินกรวดนั่นล่ะ ทางลูกรัง ขุด เวลาขุด เวลาฝังก็บ่ได้ขุดเลิกปานใด มันขุดเลิกไปบ่ได้ครับ มันแข็ง มันก็สิเป็นอย่างที่เห็นครับนี่ใบกล้วยมันโสน มาเปรียบเทียบเช่นกับอารมณ์ของคนนี่แหละ อารมณ์ของคนที่เป็นศิลปิน ถ้าอารมณ์เหี่ยวเฉา เอาเรื่องเศร้าไว้ภายในใจ การแสดงออกมันก็แสดงออกทางที่สีหน้าท่าทาง เวลาการ เวลาขึ้นทำการแสดงบนเวที มันก็บ่มีรอยยิ้ม บ่มีความสดใส มันก็บ่เป็นตาเบิ่ง บ่เป็นตาแยง แม่นบ่ล่ะครับ มันต้องจวดจาดฟาดบึ้มใส่คือกับอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง เมื่อคืนนี้พี่น้องก็สิเห็นความอัศจรรย์ ความอัศจรรย์มากับความบังเอิญหรือไม่อย่างไร ตอนช่วงอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งแต่งหน้าการโชว์ไปได้สักพักหนึ่งแล้วล่ะครับ เกิดไฟดับ พี่น้องป้องปายผู้ใดเบิ่งคลิป ติดตามเบิ่งคลิปทางช่องเสี่ยนนท์ลำเพลิน Official เนาะ เสี่ยนนท์เสี่ยบอสโจลำเพลิน Official หรืออีกหลากหลายช่องอยู่ดอกครับที่ถ่ายทำอยู่ณขณะนั้นน่ะ อีหล่าน้อยเว้าคำหนึ่งขึ้นมาว่าไฟดับเดี๋ยวมันก็มา ก็เว้าเรื่องหมาเยี่ยวใส่ไอ้เสาไฟฟ้า บ่พอคาวไฟมาอีหลี ต่อมาอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเว้าเสริมขึ้นมาอีกว่า เพิ่นเพียงแค่มาเยี่ยมมาเยือนซื่อๆ เพิ่นก็ไป มื้อวานนี้มันเป็นวันศีลครับ ค่ำคืนมื้อวาน มื้อนี้วันพระ เป็นไปได้ สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งมันเป็นไปได้ครับ สิ่งที่อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเว้าว่าเพิ่นมาเยี่ยมมาเยือนซื่อๆ แล้วเพิ่นก็ไป เพียงแค่มาทักทายซื่อๆ มันเป็นสิ่งที่น่าคิดครับ มันเป็นสิ่งที่น่าคิดกับคำเว้าคำจาของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง เพราะหลายคนก็สิฮู้จักอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับที่มันเกิดขึ้นที่ได้สัมผัสจากอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งมาหลายครั้งหลายครา นั่นเป็นสิ่งที่มันน่าคิดที่มันจะเป็นไปได้ แต่ถ้าเป็นเรื่องบังเอิญเพราะเขตแถวนั้นมันเป็นเขตอุตสาหกรรม ไฟดับ ไฟฟ้าก็ต้องรีบดำเนินการให้รวดเร็วที่สุด เพราะว่าถ้าดับโดนเกินไป ถ้าเกิดบางโรงงานหรือบางบริษัทบางแห่งเครื่องสำรองไฟฟ้าบ่เพียงพอ มันก็เกิดความเสียหายได้ เขาก็อาจสิฟ้องร้องทางการไฟฟ้าได้เช่นเดียวกัน แม่นบ่ หรือไม่อย่างไร ม- มันคิดได้สองแง่ คิดได้สองทางครับพี่น้อง อี พี นี้ฝากตอนมิตรหมอแคนแฟนหมอลำในเรื่องความบังเอิญหรือเป็นสิ่งลี้ลับ เอาไว้แต่เพียงส่ำนี้ครับ ขอบคุณที่เข้ามาเบิ่ง ขอบคุณที่เข้ามาแยง ช่อง YouTube ไทยสีเกต ชาแนล สบายดีครับผม พ้อกัน อี พี หน้าครับ